ทำไงดีเนี่ยข้อ 9 ดูด้วยสายตาแล้วชีวิตน่าจะยากเหมือนกัน เขาให้สมการรูปนี้มา มีการหารกันด้วยนะ จริงๆการหารกันเราไม่กลัวหรอกเราก็แค่ เดี๋ยวใช้สังยุคใช่ป่ะคูณบนคูณล่างอ่ะ ตัวส่วนมันจะกลายเป็นจำนวนจริง แล้วเราก็จะ คำนวณได้ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยข้างหน้ามันยกกำลังสองด้วยเพราะนั้นต้องคิด กำลังสองสมบูรณ์ก่อนเนาะ แล้วก็ คูณกับตัวข้างหลังเนาะ ข้างล่างก็เหมือนกันเนาะ ก็ต้องคิดก่อนแล้วถึงค่อยใช้สังยุคใช่ไหม ให้ส่วนมันเป็นจำนวนจริง แล้วถึงค่อยเอามาบวกกัน ซึ่งพอเราเหลือบดูช้อยปุ๊บโอ้โหเป็นเศษส่วน แต่เศษส่วนก็ไม่ได้ลำบากมากเป็นส่วน50เหมือนกันทุกข้อนะฮะเพราะนั้นชีวิตในข้อนี้ก็จะลำบากพอสมควรแต่ว่าไม่ได้ลำบากมากนะลำบากพอสมควร
ไม่ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ ลำบากพอสมควร
ใช่ อ่ะคิดเลย คือ เราจะเห็นว่า มันต้องเขียนอยู่ในรูปของ a บวก bi ให้ได้ถูกป่ะ เนาะแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้คำนวณหาค่า a ค่า b ได้นะครับ คือพูดง่ายๆคือให้ทำส่วนจริงกับส่วนจินตภาพออกมา ก็คือคิดเลขอะแหละ คือคิดเลขอะแหละมาเพราะนั้นเราจะมาเริ่มคิดเลขกันเอายกกำลังสองก่อนเลย3บวก 2i ยกกำลังสองครับผม3บวก 2i ยกกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองคือ9ใช่ไหม9ค่อยๆคิดนะ9แล้วไงต่อ บวก2หน้าหลัง บวก อ้าว <laughs> แบตกล้องหมดแล้วอ่ะภาพค้างไปแล้ว <laughs> เอาไม่เป็นไรอ่ะ9บวก2หน้าหลังนะฮะ บวก2หน้าหลังก็คือ2คูณ3คูณ 2i ถูกปะ คือ4 32บวก 12i นะ แล้วก็บวกหลังกำลังสอง หลังกำลังสองก็คือ2คูณ2เป็น4 i ก็ติดลบก็คือลบ4โอเคไหมนี่คือก้อนแรก ถัดไป ก็คือคูณด้วย1ลบ 3i นะฮะลอกมาเฉยๆนะทีนี้คิดก้อนล่างต่อ คิดก้อนล่างต่อ ก้อนล่างก็คิดเหมือนเดิมคือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็คือ9บวก2หน้าหลังก็คือ6แล้วก็หลังกำลังสองก็คือลบ i ก็คือ1ลบ1นะครับ ส่วนก้อนหลัง ก็คือ1บวก 2i นี่สภาพเป็นอย่างนี้ โอเคไหม
อือฮึ
ทีนี้ข้างขวา1บวก i ส่วนด้วย1ลบ i ก็ต้องทำคอนจูเกตก็คือ1บวก i ทั้งสองอัน โอเค อย่างนี้สภาพนี้
อ๋อไม่ได้ไม่หรอก
อ้าว
เขียนผิด
ลืมทำคอนจูเกตเหรอ
ปากเขียนผิด
อือหือ
ก็ว่าทำไมคิดไม่ได้ ก็ว่าหรอก
เอายังไปต่อยัง
ไปเลย
ก่อนไปต่อขอคิดเลขตรงนี้ก่อนให้มันง่ายๆมันคือ5บวก 12i นะครับอันล่างมันคือ8บวก 6i นะ เอาล่ะ พอได้บรรทัดต่อไปเราก็จับคูณเลยเนาะเอาสีแดงเข้าไปคูณ นะครับ5บวก 12i เนี่ยจริงๆโจทย์ไม่เอาแล้วนะ ฟึบ
จริงๆก็คือคิดถูกแต่คิดเลขผิดไปเฉย
เหรอแล้วดันผิดตั้งแต่จุดแรกใช่ป่ะ <laughs> ชีวิตก็เลยแบบทำไมขวากหนามตลอดทางเลยอ่ะ <laughs> เพราะเกิดมาผิดที่
ๆทำไมมันได้ ทำไมมันได้แต่เลขไม่ตรงนะ
งั้นมาช่วยกันคิดนะเอามาคูณเลยคูณกระจายเข้าไปนะ5คูณ1ได้5นะครับ5คูณลบ 3i ก็5 35เป็นลบ 15i ทีนี้คูณ 12i เนาะ 12i คูณ1ได้ 12i 12i คูณตัวหลัง ได้ติดลบนะฮะ12คูณ3คือ36แต่ว่า i คูณ i เป็นลบ1ลบเจอลบเป็นบวกก็คือบวก36โอเคไหม ถูกไหมถูกไหม นี่ i นะ เติมหัวใหญ่ๆนะ ทีนี้คิดตัวล่างบ้าง เอา8คูณ8คูณ1ได้8 8คูณ 2i ได้8 2 16ได้ 16i เอา 6i คูณ1ได้บวก 6i 6คูณ2ได้ 12i เจอ i ติดลบเป็นลบ12นะครับ คิดข้างขวาบ้าง คอนจูเกตทั้งบนจะกลายเป็นยกกำลังสองก็คำนวณไปหน้ากำลังสองคือ1บวก2หน้าหลังคือบวก 2i หลังกำลังสองก็คือลบ1ข้างล่างพอเป็นคอนจูเกตก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือ1บวก1ได้2โอเคไหม นะ เอาละ ขอคิดรวมเลขข้างบนก่อนเนาะตรงส่วนที่เป็นตัวเลขก็ได้41นะครับ ตรงส่วนที่เป็น i ก็ได้ลบ 3i นะ ขอคิดรวมเลขข้างล่างก่อน ตรงส่วนที่เป็นตัวเลขก็ได้ เท่าไหร่วะ ลบ4ตรงส่วนที่เป็น i ก็ได้ 22i โอเคไหม ขั้นต่อไป เราก็ต้องทำคอนจูเกตใช่เปล่าสำหรับชุดหน้า คอนจูเกตก็คือเอาตัวข้างล่างอ่ะคูณหมดนะ ข้างบนจะกลายเป็น4 11ลบ 3i คูณด้วยลบ4ลบ 22i อย่างนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็ใช้สูตรไปเลยใช่ป่ะหน้ากำลังสอง ก็คือ4 4 16บวกหลังกำลังสอง22บวก22คูณ22เป็นเท่าไหร่นี่22คูณ22เป็นเท่าไหร่484โอ้ยเลขสวยนะเพราะ484บวก16จะเป็น500พอดีถูกปะ
อืม
แล้วเลข500กับช้อยเป็น50อ่ะมันก็จะมาแล้วนะ ชีวิตเริ่มเห็นความสว่างแล้วเนาะหลังจากมุดลวดหนามไปแล้ว2ตลบนะฮะ ข้างบนจับคูณเลยอ๋อข้างขวาอย่าลืมคิดนะบวกเท่าไหร่เนี่ย
ทีนี้ที่คิดมามันก็
i ข้างขวาได้ i
ส่วนก็มีอย่างนี้แหละแต่ก็นะข้างบนมันผิด
มันผิดนะไม่เป็นไร คิดทั้งบนต่อนะครับ
ส่วนได้เท่านี้เลย
จับคูณเข้าไปอ่ะ41คูณ4ก็เป็น4 4 16นะ ลงท้ายด้วย4ต่อด้วย6ต่อด้วย1ติดลบนะลบ164แล้วก็41คูณ22ได้เท่าไหร่วะ เลขทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
อาจจะปกติแล้วล่ะ อาจจะอย่างนี้อยู่แล้วก็ได้นะ
4 41คูณ22ก็ได้เลขเยอะเลยอ่ะ <laughs> ปวดหัวแล้วอ่ะสมองตื้อกดเครื่องแล้วกัน
เพราะเดี๋ยวเรายังไงเราก็ต้องตัดให้มันได้50
<laughs> ใช่ใช่
ก็อาจจะได้ เยอะเนี่ย
902นะ ติดลบนะ ลบ 902i นะครับ เสร็จแล้วก็เอา 3i เข้าไปคูณบ้างลบเจอลบเป็นบวกนะ3 4 12i เสร็จแล้วก็ ลบเจอลบเป็นบวก แต่ว่า i กำลังสองเป็นลบ แล้วก็ เป็น66ลบ66ส่วน500นะครับ บวก i นะ ชึบ ที่ไม่พอขอเขียนข้างขวา ลากเส้นไม่สวยไม่พอใจลากใหม่ ชึบ อย่างนี้นะ เพราะนั้นมันจะกลายเป็นลบ66ลบ164กลายเป็นลบ230ลบ230แล้วก็ลบ 890i ส่วน500นะครับ บวก i โอเค จังหวะนี้เราก็ตัดศูนย์ได้แล้วเนาะ เนี่ยตัดศูนย์ไปตวง อย่างนี้ ไอ้บวก i เนี่ย เราก็ต้องทำเป็น50ส่วน50ถูกปะ50ส่วน50เพราะนั้น ตรงนี้คำตอบก็จะเป็นลบ23แล้วก็ ลบ 39i ทั้งหมดส่วน50อ่ะ หรือจะแยกส่วนก็ได้ อย่างนี้ ได้แล้วคำตอบ โอเคไหม
ข้างขวาเป็น i ข้างล่างเป็น500เป๊ะ
นะ
ต้นทับเพิ่ม เนี่ยคิดเลขถูกตัวนี้แต่ว่าทันแรก
ใช่ คิดได้อย่างนี้ ควรต้องย่อหน่อยจะได้มีเอาโจทย์มาด้วย
ถ้าคิดเลขถูกก็คงจะเป็นข้อหนึ่งที่ทำได้อยู่
ใช่แต่คิดเยอะหน่อยนะ ถ้าย่อขนาดนี้มองเห็นไหม
เห็น
เห็นนะอ่ะโอเคจดไปจด
จดละไม่กี่จดเลย
อ๋อจดเสร็จแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวทำ screenshot หน่อยหนึ่ง เป็นที่ระทึก คิดนานเหลือเกิน <laughs> คิดนานเหลือเกิน หน้าก็ไม่มีแล้ว <laughs> โอเค ถ้าเปิดหน้าตอนนี้หน้ามันจะขึ้นไหมเนี่ยอ่ะลองดูอีกทีสิ เมื่อกี้10 นาทีมันก็ถือให้มันชาร์จแบตหน่อย ฮัลโหลฮัลโหล หน้าเราอยู่ไหน อ่ะขึ้นแล้วนี่หน้า อ่ะรีบรีบรีบทำ screenshot นะ ฟึบ อันนี้ทิ้งไปอันนี้ทิ้งไป unsend โอเค อ่ะพักแป๊บหนึ่ง <laughs> พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมาทำอันนี้ให้ดู ก่อนอื่นต้องเริ่มดูจากอันนี้ก่อน นะต้องเริ่มดูจากอันนี้ก่อนเท่าไหร่ครับอันนี้ถ่ายทิ้งไว้ก่อนโอเค